Grand Opening Novamed Clinic ทุ่มงบจัดเต็ม ลงทุนซื้อเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมบุกตลาดความงาม จัดงาน Grand Opening ไปอย่างยิ่งใหญ่สำหรับคลินิกเสริมความงาม Novamed Clinic คลินิกอันดับต้นๆของเมืองไทย ให้บริการปรับรูปหน้า รวมทั้งดูแลความงามองค์รวมของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี พร้อมทีมงานมืออาชีพ มาบริการให้คุณประทับใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าใช้บริการ พร้อมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สวยงาม สะอาดสบายตา อีกทั้งเครื่องมือที่ทันสมัย ในราคาสบายกระเป๋า
ค่ะ สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตนะคะ นางสาวสุภา สัมพันธชิตค่ะ เจ้าของและผู้บริหาร Novamed Clinic ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับกัตนะครับสราวุธมาพันสุนะครับเป็นเลขาของคุณโยเกิร์ตครับ
ขออนุญาตถามถึงอ่างาน Grand Opening วันนี้หน่อยละกันค่ะว่าเป็นมาอย่างไรอะไรยังไงคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ โยเกิร์ตต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน Grand Opening ของ Novamed Clinic ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสโยเกิร์ตมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ Novamed ของเราเป็นสถานความงามแบบครบวงจรนะคะ ที่จะเนรมิตความสวยความหล่อให้กับทุกๆคนตามสไตล์ของคุณเองเลยค่ะ พร้อมทั้งคลินิกของเรามีเครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีค่ะ คลินิกของเราเนี่ยตั้งอยู่หลังห้าง Paradise Park นะคะ ถนนศรีนครินทร์ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นแบบ stand alone แล้วก็เปิดทุกวันนะคะ ให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สองทุ่มค่ะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเอ่อเข้าสู่วงการธุรกิจของความสวยความงามตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ คือโยเกิร์ตเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบความสวยงามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โยเกิร์ตเล็งเห็นว่าธุรกิจความงามเนี่ยค่ะ สามารถเติบโตไปอีกได้ แล้วก็จากผู้ใช้บริการมาเป็นผู้ให้บริการ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปใช้บริการหลากหลายคลินิกนะคะ แล้วก็ใช้บริการมาหลายปีมากค่ะ ทำให้เรารู้รู้ความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะนำตรงนี้ค่ะมาพัฒนาต่อยอดให้กับองค์กรของเรา แล้วก็คลินิกของตัวเองค่ะ
แน่นอนเห็นบอกว่ามีการทุ่มงบจัดเต็มในทั้งในเรื่องของนวัตกรรมที่มาใช้บริการให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โยเกิร์ตลงทุนนำเข้าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pico Laser นะคะ Ultraformer ไดโอดกำจัดขนนะคะ แล้วก็เครื่องทรีทเมนต์ต่างๆค่ะ ตรงนี้โยเกิร์ตนำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยคุณหมอของเราเนี่ยยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาใช้ควบคู่กับเครื่องเลเซอร์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วย แล้วก็เครื่องเลเซอร์ของเราเนี่ยได้รับ เอฟ ดี เอ จากอเมริกานะคะ แล้วก็ยุโรปรวมทั้งได้ อย.ในไทยด้วยค่ะ
แน่นอนว่า
คลินิกเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะจุดเด่นของเราเราเน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อ๋อเอ่อจุดเด่นของเรานะคะ นอกจากอ่าเครื่องมือที่ทันสมัยที่เรานำเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศในร้านนะคะในที่คลินิกเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามสะอาดสบายตานะคะ แล้วก็มีความกลิ่นอายของสปาเล็กๆนะคะ ในส่วนของห้องทรีทเมนต์เนี่ยเรามีห้องแบบ Privacy เลย เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆด้วยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเรามีการจัดคิวลูกค้าเนี่ยไม่ให้ชนกัน เพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนานดังนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าถ้าเดินเข้ามาที่ Novamed Clinic แล้วเนี่ยจะไม่ต้องรอนานเลยค่ะ จะได้พบคุณหมอเลยค่ะ
ในส่วนการตลาดวางวางเป้าไว้อย่างไรบ้างคะในเรื่องของคลินิกอะค่ะ
ครับผม ครับอย่างในส่วนของปีนี้นะครับก็คือเราจะ run ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Google แพลตฟอร์มด้วยนะครับในในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปีหน้าเนี่ยครับเราจะทุ่มงบนะครับเอ่อเอ่อเป็นสื่อออฟไลน์ครับวางแคมเปญในสื่อของบิลบอร์ดเอ่อการโฆษณาบนเครื่องบินนะครับเพื่อจะนำลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพนะครับผม
วางอ่าใช่
แน่นอนว่าตอนนี้จุดเด่นของเราก็คือเป็นในเรื่องของเวชกรรมอย่างเดียวใช่ไหมคะอย่างนี้มีโอกาสขยายทำเป็นในเรื่องของศัลยกรรมเพิ่มเติมด้วยไหมคะในอนาคต
ใช่ค่ะในอนาคตค่ะคืออ่าเรามี plan ที่จะขยายสาขาในต่างประเทศแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยเนื่องจากว่าเรามีพันธมิตรอ่าที่ต้องการมาร่วมทุนแล้วก็ขยายสาขาในต่างประเทศด้วยค่ะทั้งนี้เนี่ยเรากำลังจะมีผลิตภัณฑ์นะคะภายใต้แบรนด์ Novamed ค่ะที่กำลังจะ launch ในปลายปีนี้เพื่อที่จะนำสินค้าของเราเนี่ยส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อถ้าในเรื่องของการตลาดการ พี อาร์ ปีนี้เห็นบอกว่าไตรมาสสุดท้ายก็จัดเต็มเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะจัดเต็มเลยทั้งในสื่อออนไลน์แล้วก็ในสื่อออฟไลน์ด้วยค่ะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยจัดเต็มแน่นอน
ค่ะ
อย่างนี้โปรโมชั่นดีๆเราจะมีมาฝากให้คุณลูกค้ากันบ้างไหมคะ
ค่ะก็เดือนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยค่ะแล้วก็ถ้าใครต้องการดูโปรโมชั่นพิเศษต่างๆในแต่ละเดือนนะคะสามารถเข้าไปในหน้าเพจ Facebook ของ Novamed Clinic แล้วก็ Instagram ค่ะ แอท Novamed Clinic Thailand รวมทั้งสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท Novamed ค่ะ
เห็นเห็นบอกว่าตอนนี้ช่วง Grand Opening มีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างไรบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็คือจะมีเป็นโปรโมชั่นครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ถึงปลายเดือนนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาให้เราให้ลูกค้านะครับแล้วก็เข้ามา
ใช้
ใช้
ใช้บริการ
บริการ
บริการ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะคุณโยเกิร์ตฝากให้กับคุณผู้ชมที่ใครสนใจรู้สึกว่าอยากจะอัพสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเทรนด์ที่จะสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคืออยากมีผิวดีแต่กำเนิดเดินมาที่ Novamed Clinic นะคะ คือตรงเนี้ยจากผู้ใช้บริการเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้บริการทำให้โยเกิร์ตเนี่ยเข้าใจในความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะว่าลูกค้าจริงๆแล้วต้องการอะไรแล้วก็ต้องการแบบไหนโยเกิร์ตเลยนำความรู้ความสามารถของตัวเองตรงนี้ค่ะมาพัฒนา และตอนนี้เราอัดโปรโมชั่นหนักมากๆเลย แต่ละเดือนเนี่ยโปรโมชั่นของเราก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนดังนั้นนะคะต้องห้ามพลาดแล้วก็ติดตามไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ Facebook นะคะ Novamed Clinic ค่ะเพราะความสวยไปได้ไกลกว่าจักรวาลขอบคุณค่
โอเคค่ะ